กันแล้วกลายเป็นที่จริงมันเป็นเนื้อเงินนะ
อืม
ผมผสมมันเป็นเนื้อเงินได้แล้ว
จีไก่อะ <laughs> จีไก่
อีกไก่ก็มีหกพิมพ์อ่ะ
เหรอ
ปนกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
มันหมดแล้ว
อืม
เอ้ย ถ้าเราไม่เห็นเราเขียนนะมันเป็นเนื้อเงินนะ
อืม โอ้
หนักเท่าเงินหนักเท่าเงินนี่ผสมเอา
จาน อืม อืม
คือเรื่องผสมแล้วจีนไต้หวันฮ่องกงยังยอมเลยเอาไปทำไม่ได้
เหรอ
หนักเท่าเงินหนักเท่าเงินนิ่มเท่ากับเงิน
อืม ชื่ออะไรชื่อแร่อะไร มีชื่อไหม
เอารวมแล้วไม่มี
ไม่มี
ที่ส่งไปคือพระ
ตอนนี้องค์หลวงพ่อหนุนนะครับเช้านี้ท่านก็พาองค์หลวงพ่ออาจินต์มาดู ที่ท่านจำวัดนะครับ ภายในวัดพุทธโมกข์
ตอนนี้ตอนยังไม่ตายผมจะเอาพวก พลอยพวกบงคามพวกแก้วอะไรอัดให้เต็มเลยเล็กมันเจียวไปแล้ว เสร็จพวกกับปูนอนอยู่นี่พอตายปุ๊บจะเอาตัวนี้แหละ เอาที่ หลวงพ่อไปนอนแท้ตัวนั้นแหละจะพาเลี้ยง พระรุ่นหลัง มันเป็นแสนๆนะไม่ใช่น้อย ที่เห็นนะ
อ่า
แล้วผมก็เลยก๊อปพิมพ์เองเอาหล่อทองเหลืองหล่อที่วัดเราเนี่ยแหละ
อืม
จะเอาไว้จุดยอดเจดีย์
อืม
ทำหนาผมมุ่งมั่น แต่ทำอันนั้นแหละ เนี่ยทำ แล้วผมจะถวาย
โอ้
ของอันนี้รวมแร่ ที่ว่าแบบนี้การถวาย
อ่า อ่า
แล้วก็ มันเยอะ และทุกชนิด
อืม
ในทุกเหมืองใน
อืม
เอเชียยุโรปมันลงที่นี่
อันนี้นี่ นี่ไง ทำไงเนี่ย
อันนี้ก็หล่อเป็นทองเหลืองไอ้นี่ตอนรับเสด็จ
เอารอมา
นี่ได้ที่สวย นี่กระดูกไดโนเสาร์นะฟอสซิล
นี่หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระที่ทำจากกระดูกไดโนเสาร์นะครับ
ตอนนี้ผมไป ไม่ใช่ใจ เราหากล่องใส่อยู่นะอ๋อเดี๋ยวไปพิจารณา
อืม
อันเดียวกัน
อืม
จบได้ผมมีตังค์
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไดโนเสาร์ งานผสมทองคำผสมกันปากหม้อที่ผม
อืม
เมืองประเทศลาวเนี่ย22เหมือง โอ้ที่นี่มันแข็ง ผมว่าเป็นเพชรดำเนี่ยผมเจียดูแล้วตีกระจกได้ฮะ
เพชรดำ
ก็
ถ้าไม่เจียกรีดได้ไหมถ้าไม่เจียกรีดจกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะกรีดให้ดูนี่ ใช่
เออ
เป็นเพชรนะครับ
เออ
นี่มันดูนี่ ดูนี่มันดูนี่เยอะกว่าไม่ใช่ โคนเอา เอาไปสองนี่มันจะเขาโคนมาแต่พวกนี้มันสองมันจะแดง
อ๋อ
เดี๋ยวก็เล็กก็น้อย
อืม
ดูมันแข็ง
นี่ไงมีอะไรซ่อนอยู่แวบ
นี่แต่ผสมผ้าผงใส่
ๆอืม
ท่อนไฟถึงจะ
อืมอืม
ลองใส่แข็งแข็งหน่อยแล้วเอาไปใส่แดดดู
อืม เขาจะเป็นน้ำ เขาจะสามปนแก้วสามปนแก้ว
อันนี้สารนกแก้วอันนี้เรียบปานกแก้วเอาไปทำทองคำ
อ๋อนี่แร่ปนแก้ว อ๋อ
นี่เป็นทองแดงนะ
อ๋อ
เอาไป วิจัยใน
อืม
แร่แห่งชาติ
อืม
เป็นทองแดง 99.9% ผม
อืม อืม
ออกมาเป็นตันๆแล้วหลอมหมดแล้ว
อืม
มาเป็นหล่อผ้าในเนี่ย
อืม
มันก็เลย
รูปสมัย
ต้องขัดให้ออกหมด
องค์หลวงพ่อหนุนท่านหนุ่มๆนะครับ
นี่
ตอนนี้องค์หลวงพ่อท่านอายุก็70
เป็นลูก
พรรษาแล้วนะครับ
กลางคืนมันจะสว่างให้หมดเลย
อืม
แก้วมันมันสว่าง
เด้อ
ก็นี่ถ้าเอาไปถูกแดดนะผ่านแดดนะ
อืม
อันแดดเสร็จแล้วมาวางไว้กลางคืนมานี่นั่งคุยกันนี่น้องแก้วมณี
อืม นั่นไงนั่นไง เออแปลกแปลก อ๋อต้องส่องแดดก่อนเหรอ
มันถ้าไม่ส่องแดดก็มันถึงอากาศแดดมันตรงนั้นแต่ที่นี่ผมมันเฝ้า4-5
กลางคืนสว่าง
นาทีแล้วผมส่ง
ทำเทปูนยังที่ว่าจะให้คนอยู่ได้อะไม่เท
ไม่ได้เท
อ๋อเป็น
ยังไม่เทแต่ว่าดินมันแข็งมันเป็นดินดาน
ธรรมดา อ๋อ
แบบเลือด
นอนได้นะ
นี่พอเอาหินศิลามาทำน้ำตก
อืม
ไอ้หินศิลามันน้ำท่วมแล้ว
อืม ไม่ใช่ปูนนะ
เอาให้เป็นประวัติศาสตร์ไปเลยนั่นแหละหินแบบผมตัดกินนั่งกินนั่นเป็นนี่
อ๋อ
ศิลานั่นแข็งนั่นน่ะ กับขนาดที่ลูกมันไม่ดูเมื่อกี้
อืม
จะลึกไว้
อืม
พระธาตุชุมมือผมเอาไปวางไว้หมดเลย
อืม นี่ไงบ้านเนี่ย
เพราะว่าที่นี่ก็คือพักผ่อน
เดี๋ยวหลวงพ่อต้อง
ไกลอ่ะข้าวก็
ไปบวงสรวงที่บ้านโยมต่อนะครับ